วิธีการเกี่ยวนะ ตึก ตึก
เอาแล้วไง เอาดิเอาเลย
เอาเลยครับโดนนะครับผม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคันไหนคันไหนคันผมเนี่ยคันไหน
อยู่แล้วครับ
อีกแล้วผมเอาอีกแล้วเอาอีกเอาอีกแล้ว
หายแล้วครับชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาป้ากับ PAD Fishing นะผมวันนี้ก็จะ ตอนนี้ผมอยู่ที่กาดนะฮะเดี๋ยวจะป้าไปซื้อเลือดเนาะเพื่อ ไปตามหาปลาฉลามน้ำจืดในวันนี้นะครับผมไปเดี๋ยวไปซื้อเลือดก่อนซื้อที่กาดนะฮะผมก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะฮะทั้งบ้านใกล้แดนกรุงนะครับผมทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับ <laughs> ไป เลือดหมูมีครับเลือดหมูมีเหรอ
เลือดมันมีจ้ะ
มันมี
เดี๋ยวนะถ้ามันง่ายมันมีแล้วค่ะ
มีแล้วนะไม่ร้านแรกมันมีนะครับผมเลือดหมูมีครับ
มันมีแล้วจ้ะไอ้เอาไปได้อ่ะ
เอาไปจำเบ็ด
อ๋อนี่ไง
เนี่ย
จอมเบ็ดอ่ะ
แม่น ถุงกี่บาทครับ
มาได้เลือดมันของแต่ว่า
ไม่ใช่ผมแค่ได้นัก
ได้นักอ่ะ
มีกี่ถุง
มี5 ถุง
5 ถุงถุงเท่าไหร่
ถุง10 บาท
มาหมดเลยโอเคครับก็ได้เลือดแล้วนะเดี๋ยวเอาไปสาดเลือดนะครับผมวันนี้เนาะก็เอาไปสาดเลือดหาปลาฉลามน้ำจืดนะครับผมใส่หลังรถไปได้เนาะเจ๋งก็ ตึ๊บโอ้โห เอ๊ไปครับผม <laughs> ก็วันนี้มาในเวอร์ชั่นกำเมืองเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับผมเนาะสำหรับทริปนี้ นะเดี๋ยวไปเดินทางกันครับผม
We don't feel like it.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซเว่นนะครับซื้อน้ำซื้ออย่างไปกินเนาะลืมมาถุงมาแล้วคือเซเว่นเพิ่นบัดใจถุงแล้วนะครับ
We don't feel like throwing it all away.
สาวจะได้ก่อนะครับผมลืมไปนะครับโหมีคนคอมเมนต์บอกให้ผมเอากระชังอ่ะมาใส่ของในเซเว่นนะครับผมทริปนี้ผมไม่ได้เอากระชังมาเนาะ ไงล่ะ <laughs> โดนใบสั่ง <laughs> โดนใบสั่งแน่ซื่อครับผม โดนตำรวจนะโอเค สวย คือตะกี้นะฮะผมโดนข้อหาหน้าตาดีเกินไปนะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะฮะก็ผมโดนข้อหาบัตรติดพรบเนาะแต่ผมต่อแล้วนะครับผมก็เลยเอารูปให้ เจ้าหน้าที่เพิ่นดูเพิ่นก็โอเคนะครับผมก็โดนปรับไป200นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเย็ดเปรต <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่ชัดลาวัฒคันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่จะพาเฮาไปเยอะ
ตก ปลาเหยื่อสดครับผม
นี่ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ่อแล้วนะครับนะเป็นบ่อดินนะอย่างที่เห็นนะครับผม ก็เป็นบ่อดินน่าจะลึกน่าดูอ่ะมันเขียวเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หมายกันเรียบร้อยแล้วนะฮะมี FC ของพี่ชัดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
นายครับผม
แม่ครับผม
น้ำแม็กนะนี่ฮะ
สวัสดีครับ
นะต้นนะครับผมตอนนี้ให้เขาก็ได้ไปแล้วนะครับผม
ต้นครับ
อันนั้นมาให้ดูดีกว่านะเขาก็มี4คันนะครับ
วันนี้มาดูจานุก่อนเนาะเปิ้ลจะโชว์สูตรการสาดเลือดล่อชะโด
นี่ก็เป็นเลือดหมูนะครับผมเป็นเลือดหมูนะวันนี้เราเอามาแปลงซ่านะครับ
แป้ว
ก้อนเลือดนะครับ ก่อนหน้านี้คือเปิ้ลอ่ะอ่อยไส้ปลาทูไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต้นนะครับ
อย่าพุ่งนะอย่าพุ่งนะ
โคตรคาวอ่ะ
กินคุ้นๆนี่
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะสาดเลือดลงไปเนาะเพื่ออ่อยมันเข้ามานะครับผมพร้อมหรือยังครับผม ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ครับโอเคไปถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ก่อนนะครับผม1 2 3แดงฉาน เรียบร้อยนะครับ ไปโอเคครับผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผมวันนี้ผมใช้เป็นลอกหยดน้ำเนาะประมาณนี้นะครับผมคันก็เวทประมาณ86นะครับผมสาย PE 4เนาะแล้วก็สายหน้าวันนี้นะครับผมเป็นสลิงตะขอเบอร์15นะครับผมไอ้เป็นมัดฮะอันนี้เป็นเปล่าเลยนะมันมีจืนนะครับเราจะปล่อยให้มันหลากปะเดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อวันนี้ <coughs> เป็นอกไก่นะฮะเป็นอกไก่นะมักเลือดเรียบร้อยนะครับผมวิธีการเกี่ยวนะ ตึก ตึก แค่นี้พอนะครับผม เลือดสักหน่อย
ไม่เยอะไม่เยอะเยอะแยะ
โอเคเรียบร้อยแค่นี้ ตกได้เลยนะครับผมน่ากินมากตั้งลุ่มเป็นเนื้อตั้งบนเป็นก้อนเลือดนะ โอ้ยไปแล้วครับ ยัง
เกือบโยนกล้องทิ้งแล้วเนี่ย ไปจิบเบ็ด
โอเคเรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็รอยังมีความหวังนะครับถ้ากินอ่ะมันจะลากสายไปนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวลุ้นดูนะครับผม
เฮ้ย ตกใจหมด
ไม่โดนตะขอ
โดนโพลีเทงถ้าใส่กระชังเนี่ยทิ้งไว้อะ นี่เทเป็น10 กิโลเลย
โอ้โห
ต่อ ว่าก็โดนแน่ๆเลย
ถือให้ก็ได้เอาก็มันมากเลย
เลือดปิวสอนแนม
ไปแล้วแล้ว
เฮ้ยลากแล้วลากแล้ว
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม ถ่ายไหมถ่ายไหม
ไปสิ
ไปแล้ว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 
ไปดิเอาเลย ไปแล้วครับลากแล้วครับผมเมื่อกี้สายวิ่งไปทีหนึ่งนะครับผมได้เสียวได้เสียว
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เต็มปากแล้วเต็มปากแล้วหมดเลยเต็มมา
เอา เอออมแล้วอมแล้วไอ้ชัดไอ้ชัดบังกล้องนู่น
หมดเลย โอ้ว้าวแล้วพี่แม็กเอ้ย
โอ้
ว้าวแล้วพี่แม็กเอ้ย
อยู่ไหม โอ้โห
ลอกไม่ฮิตเลย แม็ก เนี่ยเลือดถุงเนี่ย
ไปลุ้นดูครับผม
ตลอด
9 โมงครับ
ร้อนๆนะครับ
9 โมง
ไอติมครับผม
ไปซื้อแนม
เอาแล้วแม็กแม็กแม็กเอาดิเอาเลย
ไปแล้วครับ
โอ้โดนนะครับผม
อยู่ไหม
อยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ย
คัน
ย
เหนียววะ
พิทัศน์คันพิทัศน์คันเบ็ดคันเบ็ดคันเบ็ดต้องคันนั้นนะครับโดนต้องคันเลยนะ
โอ้ยไปกูไม่ออกวะกล้อง
โดนต้องคันเลย
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดนไหมล่ะโดนไหมล่ะ
โอ้ย
ลงไปเอาไงอ่ะ
เออ
ลงไปเทียบเลย
ยังไม่ดักแจ๊บวะ
โอ้โห
สิ้นสุดการรอคอยฮะ
โอ้โหต้องเล่นใส่เขามาหมดอะ
ลงนะครับ ล่วงน้ำนี่ฮาเลยนะ
คิดลากหัวไปแล้วครับ ไอ้หลุดนะ
ไม่รุดไม่รุดมันเข้าปากหมดแล้ว อันนี้ครับ พ่อพี่แม็ก
มาแล้วครับผม
ฉลามน้ำจืดนะครับผม สาดเลือดไปได้เรื่องเลยฮะนี่รอเลยครับผมประมาณโลกว่าเนาะ
โลกว่าครับโลกว่า
โอเคสวยยอดครับชะโดตอนนี้พันยุ่งเหยิงแล้วจ้า <laughs> ตอนนี้4
ยิ่งตัวแรกมันต้องแกะนะ
โมงเย็นแล้วนะจ๊ะเรามีเวลากันถึง5 โมงครึ่งใช่ไหมพี่ชัด
ใช่
โอเคครับตอนนี้ก็ได้เป็นหนึ่งตัวแล้วนะครับนู่ยังมาได้เยอะครับเพื่อนเลยเฮ้ยครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เนาะนะเดี๋ยวก็ลุ้นกันต่อครับมีเวลาถึง5 โมงครึ่งนะครับผม เฮ้ย โอ้
รู้ด้า
สายหล่นทำแล้วครับผมกำลังแปลงกล้อง ลากคำละเนอลากคำละเนอ สาดเลือดเพิ่มนะครับผมนี่ถุงสุดท้ายแล้วกัน
ยังพี่อีกถุงนึง
ตอนนี้เราก็จะสาดเลือดเพิ่มนะครับผม เข้ามาฉลามน้ำจืด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คันไหนคันไหน
คันผมเนี่ย
คันไหน
อยู่แล้วครับ
อยู่ไหม
อยู่ดิอย่างเงี้ย
อยู่แล้ว
อยู่ดิอย่างเงี้ยอยู่ดิอย่างเงี้ย
ว่าครับเว้ย
อยู่ดิอย่างเงี้ย จะไปไหนเล่าขึ้นมา
เอ้ย
ขึ้นมา
โอ้ยเฮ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 ้ย มีปัญหาครับ
อยู่ดิอย่างเงี้ยจะไปไหนเล่า
ต้นกระถิน
เฮ้ยสายสายสายพันสาย
ไม่โดนไม่โดน อยู่ดิอย่างเงี้ยยกร้อยแล้วครับ
เอ้ ยนี่นะครับผมนี่ตัวที่สอง ลายแกะสวย โอเคสุดยอดครับผม นุวิ่งหน่อยเฮ้ย เงียบเลยเฮ้ยตัวที่สองมาแล้วครับผม
แล้วครับ
เฮ้ยของนุยังมาเลยครับผม
เนี่ย สายดิ้งอะเนี่ยไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยพี่ ของพี่ชัดไปแล้วเนี่ย
ใช่ไหมได้ไปตัวหนึ่งนะ นี่เหยื่อสุดท้ายหมดละ อาจารย์นุก็เหมือนกันนะเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ดูดิว่าเหยื่อนี่จะหมานหรือเปล่า
โอ้ยเลือดร่วง
ใช่ใส่ใหม่เลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวัสดีนะครับ
อะไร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 
ปลาไปครับปลา
อะไร
สงสัย
สับเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งวัดนะจ๊ะ
เอาเลย
วัดครับผมโอ้เต็ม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 ครับผมโอ
มาแล้วครับ
ลากเลยลากขึ้นมาเลย
้ยอุ้ยอุ้ยยกไหมยกไหมยกมาแล้วครับผมว้ายแล้ว
นี
มาไหมกี่แล้วครับผมใช่ตัวกระชังโชว์หน่อยโอ้โห
่ หล่อเลยอ่ะ ปลารวมปลารวม ตอนนี้ก็ยังมาแตกเลยนะครับผมตอนนี้ก็เหลือเวลาแห่งประมาณสักกึ่งชั่วโมงนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะเราก็มาลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะได้ปลาชะโดหรือเปล่านะครับผม
รอบยังหมด
แล้วถ้าใช้ประตูอยู่ตรงโน้นนะมันดี
เอาไปอีกอะไปอีกอะไปอีกอะ
พี่เส้นขาวเส้นขาว
ฮะ
เมื่อกี้เส้นนี้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามา
เอาเลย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 พี่หมดเลยหมดเลย
มัดมาแล้ว
เอา
ยัง
ยัง
พี่
โอ้ยถึงกี้
ไปนู่นพี่มันไปแล้วพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หัว
ไปไปขึ้นอีกแล้วผมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นมาไอ้ยไอ้ย เฮ้ยอะไรวะต่อเลยเนี่ย
ไปแล้วพี่
เอ้ย
ไม่ยอม
เอ้ย
ยัง
เฮ้ยมีไซส์มีไซส์
เอ้
เอ้ย
ยต้องลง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 
อันนี้ไซส์ใหญ่
เฮ้ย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 
สายแม็กเก็บคันผมเลย คันใหญ่คันใหญ่คันใหญ่เก็บคันใหญ่ก่อน คันใหญ่คันใหญ่คันใหญ่ไม่ต้องเก็บแล้วพี่แม็กไม่โดนละเก็บเลยเก็บเลย
โอ้ยอุ้ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บคันใหญ่ด้วย
มีไซส์ครับมีไซส์
คันนู้นคันนู้น
ยกได้ปะเนาะ
ยกไม่ได้ยกไม่ได้คันหักคันนี้หักครับคันนี้ยกไม่ได้
เอา
เอาลงไหมลงไหมลงหน่อย
ซื้อสายไหม
ใหญ่ใหญ่หายแล้วครับชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว
โอ้ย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 
คันนี้
ทันไหมทันไหม
มันอยู่คันนี้อยู่ เอา gripper gripper พี่เอา gripper ไหม
ขาดเหรอ เย็นที่ใจเย็น
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
พี่
โอ้โห โอ้ย ลงทุนชิบหาย
อันนี้อ่ะ
โดดลงไปเลยเอาไอ้ โยนไปดิมาดิมาดิโยนไป
มันขึ้นไม่ได้
เอานี่เกี่ยวปลาหน่อย
เอาเกี่ยวปลาไว้ก่อน
เอาปลาขึ้นมาแล้วเหรอ
แต่คน
ไหนแล้วปลาอยู่ไหน
ปลามีไหน
ปลาอยู่นี่
มันขาดเหรอหรือว่าไง
มันขาดพี่ขาดสายขาด
เมื่อกี้สายขาดนะผมแล้วมันพันกับอีกคันหนึ่งอุ้ย ได้มาแล้ว
แต่แล้ว
นุแตกแล้วครับผม ไม่ใช่ปลาเรา
ใส่สองใส่สอง โอ้ยดูคำ
นี่ สวยครับ เยี่ยม
ครับ
เฮ้ยของนุ่มยังหมดได้ ลุ้นกันครับมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่ปลาเข้ารัวๆเลยฮะตอนนี้
ต้องขอบคุณกิ๊บที่หนีบไว้
ปีแล้ว <laughs> ยี่หลายวันนะทั้งปีเลยอ่ะ หันหน้านู่นนี่ก็เมาแล้ว
เฮ้ยไอ้ชัดไอ้ชัด สายไอ้ชัดอ่ะ
ใช่ของ
แม็ก
แม็ก
นี่สายเส้นนี้
เฮ้ยมันวิ่ง70,000แล้วนะ
นี่นะ
ไม่เหรอวะ
นั่น
ขึ้นทะเลจ้า โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ปาม <laughs> ก็ขอบคุณไอ้ชัดนะครับที่พานุ่มมาปามแหมแล้วนะครับ
ปามคู่เลยครับวันนี้
วันนี้ไอ้ชัดกับปามนะครับผม
ปามเหมือนกันครับ
มีไอ้นัดกับไอ้แม็กอีกเหรอ
ครับแม็กนุครับ
แม็กกับไอ้เหรอ
นุ
นุฮะ
ต้นเหรอ
เอ้ย
ต้น
นั่นมาตัวกันลืมชื่อแล้วเว้ย
เบาหัวเจอกองนี่
โอเคก็สำหรับทริปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะก็คือยังเจอปลาชะโดอยู่นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ PAD นะครับโอเคบ๊ายบาย นะครับผมก็คลิปนี้ผมก็แจกคันชิงหลิวนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ทายหวยตามที่ผมขึ้นนี่เลยนะครับประจำวันที่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมองว่าคลิปนี้ผมจะตัดเสร็จตอนไหนนะตามนี้เลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะห้ามลืมแชร์ด้วยแชร์นะครับโอเคนะครับผมเลขท้าย2ตัวเนาะโอเค ตาเขียวตาเขียว